สถานที่นี้เป็นสถานที่มีเหตุเกิดขึ้นไม่นาน
มันเป็นข่าวใหญ่ ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะ เดิมทีเป็นบ้านที่มีคนที่ทำธุรกิจสีเทา แล้วก็วันหนึ่งเนี่ยเขาย้ายออกไปจากบ้านหลังนี้
อืม
แล้วก็มีคนไร้บ้านเข้ามาอยู่แทน
อืม
คนไร้บ้านเนี่ยเข้ามาก็จะเป็นคุณลุงคนหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยคุณลุงหายไป
อืม
แล้วก็คนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นมีรอยหยดเลือดอะ
อืม
ตั้งแต่หน้าบ้านอะ
ครับ
เข้ามา ปรากฏว่าเขาเจอคุณลุง
กลายเป็นไปแล้ว
ใช่ เขาถูกทำร้ายด้วยการทุบศีรษะ คือหลังจากที่คุณลุงเสียมันมีเหมือนเขาเอาใครไม่รู้มาทำพิธี จะมีเป็นรอยที่เราคิดว่ามันเป็นรอยสีแดง มันเป็นรอยหมากที่หมอผีของทางประเทศเพื่อนบ้านเขาจะใช้สะกดวิญญาณกัน จะมีคนเห็นคนที่แบบบางทีเป็นไรเดอร์ที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะเห็นว่ามีเงานั่งอยู่ที่หน้าบ้าน
อ๋อ ลอตเตอรี่พลัส นกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง